สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมะนะนะคะ เจอครูแมวเหมียวเบิดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็มาจ่มได้บัดนี้ <laughs> คือมิดคือมีแท้น้อคนทางภูพานคือมิดแท้น้อคือบ่ปล่อยคลิปให้เบิ่งในจักนิดจักหน่อยเนาะ <laughs> ถ่ายทำกันฮ้อนแดดเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่ได้เนาะบัดนี้ฝนก็บ่ตกเลยค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดเฮ็ดแจ้งแวงเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณครูแบบยกให้เบิ่งพู้นน่ะแดดเป็นแม่ๆเป็นตัวโตมาเลยเด้อทางภูพานก็สิบ่ลื่นกันเด้อค่ะนี่เด้อ <laughs> คิดฮอดพระเอกมานะหน่อยเนาะค่ะเนาะเป็นจั่งใดแหน่เนาะโอ้ยผู้ใดก็คือบ่ถ่ายคลิปอิหยังมาให้เบิ่งแท้เนาะคุณครูแม่ไปติดภารกิจเด้ออ่ารอไปรับคุณยายอยู่ค่ะตอนนี้นะคุณยายยังตรวจสุขภาพบ่แล้วพอดีเจอกันอ่าตรวจแล้วก็มีผลออกมาหลายโรคเนาะค่ะก็รอเพิ่นพบแพทย์อยู่ค่ะนะคะก็โอ้ยรอลุ้นเอาโทรศัพท์มาบ่มีหยังค่ะมื้อนี้ชาร์จแบตสองเทื่อล่ะก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์เบิ่งเนาะว่าช่องใดเพิ่นสิออกเช็คเบิ่งช่องอามานะเช็คเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องของน้องหยังก็อ่าอะหยังก็ไอ้เพิ่นผู้ถ่าย เอ็ม วี นะคะก็เคลียร์อยู่เบิดมื้อค่ะมื้อนี้นะคะช่องผู้นั้นช่องผู้นี้ว่ามีผู้ใดสิสิลงช่องครูไก่แน่นะคะเพราะบ่แน่ใจว่าครูไก่มานำบ่นะคะช่องอามานะนี่เช็คตลอดนะคะแล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เช็คตลอดนะคะเป็นคือกันอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้โทรศัพท์มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์เนาะเป็นไก่เด้อมื้อนี้เป็นไก่ค่ะบ่ได้เป็นแมวซะเป็นไก่ <laughs> เคลียร์เป็นหลายมื้อนี้แต่อยากหัวเด้อเว้าบ่อยากเว้าแรงปานใดดอกค่ะเป็นเอาหลายเป็นเอาหลายดีใจนำบักหล่าเพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตคนเฮาจะได้มีซิงเกิลเพลงเจ้าของนี่บ่ได้ง่ายเด้ค่ะนะคะก็เป็นโอกาสดีๆสำหรับเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งเนาะตามหาฝันเจ้าของได้โอกาสได้มีเพลงของเจ้าของมีอ่าเจ้านายเนาะฮักแพงให้โอกาสในการทำเพลงเฮ็ด เอ็ม วี ปล่อยเพลงออกมาให้คนได้ชื่นชมชื่นชอบนี่ก็คือโอกาสดีๆเฮาก็เลยตื่นเต้นนำนำกันว่าในครอบครัวเพิ่นแฮ่งสิกว่าเฮาเนาะค่ะเนาะว่าออกมาเป็นแบบใดอันนี้เฮาก็ตื่นเต้นนำเพิ่นว่าสิออกมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะลุ้นนำกันเบิดมื้อเป็นคือกันอยู่บ่คะได้โทรศัพท์มื้อนี้จับโทรศัพท์เบิดมื้อย้านมีอันคลิปที่เพิ่นอันกดกระดิ่งดำไว้นะ <laughs> มันเด้งขึ้น <laughs> ตามเพจน้องก็ตามได้เห็นแต่ผู้บ่าวน้อยเพิ่นนั่งใส่เสื้ออ่าสีน้ำเงินเนาะเสื้อคลุมสีน้ำเงินอยู่อันศาลาบ้านเพิ่นเฮ็ดรูปหล่อก็โอ้คือบ่คือหล่อแท้เนาะพระเอก เอ็ม วี มื้อนี้นะคะก็เช็คเบิ่งอ่าเพิ่นถ่ายคลิปสัมภาษณ์กันแบบนั้นแบบนี้เนาะเบิ่งตั้งแต่เช้าพุ่นเดะตั้งแต่ตื่นมาตอนแรกก็ฝนตกเนาะเดี๋ยวนี้ก็อากาศดีแจ่มใสเลยล่ะใสมากๆเลยนะคะอากาศนี่แจ่มใสมากๆ จากร้อนถึงร้อนมากเลยนะคะฝนบ่ตกนี่คือฮ้อนอย่างแฮงแล้วก็ยิ่งเพิ่นอยู่เทิงภูพานบัดนี้ก็แฮงสิแดดเด้อค่ะเนาะฮ่มไม้ในเรือนเพิ่นก็บ่เพิ่นตัดต้นไม้ออกหลายก็สิมีฮ่มไม้หน่อยแหน่เนาะค่ะก็รอเบิ่งรอเบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจมื้อแลงนี่ละมื้อแลงนี่ละอย่าลืมมาเบิ่งอ่าคลิปเด้อมื้อแลงแล้วก็อย่าลืมมาคุยกันนะคะคุณครูเหมียวก็สิขึ้นไลฟ์สดอยู่ดอกค่ะนะคะบ่ได้ช่องครูมุกวรพงษ์นะคะมื้อนี้เว้ากันให้จุใจเบิ่งกันให้ คักใจแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ได้กำลังใจจากพ่อๆแม่ๆให้กันบ่มีหยังหลายแค่มาจ่มค่ะมื้อนี้เนาะมาจ่มว่าโอ้ยผู้ใดทางภูพานคือมิดคือมีแท้บอโจก็คือบ่ปล่อยคลิปมาให้ได้เบิ่งได้ฟังแน่เนาะเอาคุณครูแม่เหมียวมีอันมีคลิปอ่าน้องฮ้องให้ฟังอยู่ท้ายคลิปตอนที่ไปเจอกันครั้งแรกอยู่ที่บ้านน้องน้องฮ้องเพลงเก็บคำพ่อห่อใส่กระเป๋าให้ฟังเอาฟังตรงนี้แหละเนาะพ่อๆแม่ๆฟังตรงนี้ถ่าซะก่อนแล้วก็จังเบิ่งคลิปต่อไปมาจ่มแค่นั้นล่ะเนาะค่ะว่าผู้ใดก็คืออ่าบ่ปล่อยคลิปให้เฮาเบิ่งแหน่เคลียร์คือกันกับครูแม่เหมียวอยู่บ่ผู้ใดเคลียร์คือกันก็อ่าแสดงใต้คลิปให้เบิ่งนำกันเด้อพอได้หัวนำกันนี่ล่ะเอาเบิ่งฟังเพลงน้องถาซะก่อนเนาะมื้อแลงจังเบิ่งคลิปของเพิ่นจ้าเอาได้พ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ภูพาน
เอออ่า
เก็บเอาคำพ่อ ห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว พอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย ประมาณนี้
เนาะพอเนาะม่วนเนาะ
พอได้อยู่แม่นบ่ครับ
พอได้ครูน่ะว่าม่วนเดะ เนาะ
โอ้เอาใหม่เลย
เอาใหม่เนาะ
เอาละครับขอบคุณนะครับ
ค่ะทักทาย เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นตัวแทน เอฟ ซี หอมแก้มมาละแทนอืม
อ่ะ ขอบคุณครับ ผมว่าเขินอยู่ดี
มานาเกินบ่อ๋อเอาเอาอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งเนาะอีกสักทีหนึ่งอืมนะ
ฝากด้วยนะครับ หอมให้ด้วยครับครูเพิ่นหอมให้แล้ว